บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีศอดรีวะยัสลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังคงให้หลักคำสอนของอิสลามนั้นยังคงมั่นอยู่ในยุคของเรา ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คือ ประชาชาติอิสลามกับยุคสุดท้ายอันนี้ ซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงในภาวะของยุคสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นก็คือ ท่านรอซูลุลลอฮ์ทรงกล่าวว่าความรู้นั้นจะถูกยกไปและก็ความโง่เขลาความญาฮิลียะห์นั้นจะแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราได้ทราบว่า ในยุคของอาคิรซะมานในยุคสุดท้ายนี้ความรู้ที่มีความถูกต้องมีความชัดเจนนี้จะ ถูกยกไป ในช่วงหลังๆจากที่อิสลามได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นต่างก็ รักษา ความ ในหลักศาสนาอย่างมั่นคง และบรรดาตะบีตะบีอีนนั้นก็คงรักษาในหลักการของอิสลามมาอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งเวลาช่วงเวลาที่ห่างกันระหว่างในยุคของซอฮาบะห์กับในยุคของเราก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น จึงไม่แปลกเลยว่าความรู้ต่างๆนี้ก็จะ ถูกยกไป ในการถูกยกไปตรงนี้ก็คือไม่ได้หมายความว่าความรู้ ได้ถูกยกออกไปในจิตใจของมนุษย์แต่หมายถึงว่าบรรดาอุลามะ ผู้รู้นั้นก็คือทายาทของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งพวกเขามีความรู้ในสุนนะของท่านนบีเมื่อพวกนี้ได้ เสียชีวิตไปก็ทำให้ความรู้ที่เป็นความรู้ที่ถูกต้องนี้ก็จะคอยน้อยลงน้อยลงในที่สุด เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยว่า ในยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอายัดที่ว่าอันยอมอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามมะดีนะ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่าวันนี้ข้าได้ให้สมบูรณ์แก่พวกเจ้าแล้วศาสนาของพวกเจ้า และข้าได้ให้ครบถ้วนแก่พวกเจ้าแล้วซึ่งความกรุณาเมตตาของข้าและข้าได้เลือกอิสลามเป็นศาสนาสำหรับพวกเจ้า เมื่ออายัดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงความสมบูรณ์ของอิสลามแล้ว บรรดาซอฮาบะห์ต่างก็ดีใจและก็มีการฉลองกันแต่ไซยิดนาอุมัรอิบนุคอฏอบกลับต้องทรุดตัวลงและก็ร้องไห้ นี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับที่เป็น ความเป็นห่วงของท่านอุมัรอิบนุคอฏอบนั่นก็คือหลังจากที่ความสมบูรณ์อิสลามนะครับ ได้เจริญรุ่งเรืองแล้วมาใน ระยะเวลาอันยาวนานทำให้เกิดความ อ่อนแอในเรื่องของความรู้ความเข้าใจเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรที่เราในประชาชาติยุคสุดท้ายนี้จะต้องคงมั่นรักษา ยืนหยัดในเรื่องของความถูกต้องในหลักการของอิสลามเอาไว้เพื่อที่เราจะไม่กระทำในสิ่งที่เป็น ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นก็คือ ในยุคสุดท้ายก็คือเวลานั้นจะร่นลงนะครับ ความรู้จะถูกยกไป นะครับและก็ความโง่เขลาก็จะแพร่ระบาดนะ ต่อมาก็คือในเรื่องของความตระหนี่ถูกโยนไปและก็ฟิตนะห์ต่างๆจะเกิดขึ้นนั่นคือในยุคสุดท้ายเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรในสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องคงรักษายึดมั่นในหลักการอิสลามเพื่อที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในกับความถูกต้องเยี่ยงบรรพบุรุษของเราได้ปฏิบัติมาแล้วก็ขอความเตือนของผมวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์